มาครับ เจ๊านี้มาตำน้ำพริกแมงมันกั๋นครับ อันนี้เฮาคั่วพริกคั่วหอมมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำให้มันปอแหลวก่อนนะครับ แล้วคั่วมันจะได้หอมหน่อย วันนี้มันเป๋นน้ำพริกแมงมันนะครับ อันนี้ครับ สูตรเด็ดครับ แมงมันคั่ว กิโล 2,500 ครับ ปี๋นี้ของหายากนะครับ ใส่ไว้ ใส่นักๆ นะครับ มันจะได้ลำหน่อย น้ำพริกครกนี่ครับ เป๋นน้ำพริกตี้แปงตี้สุดนะ แมงมันขีดละ 250 ครับ ต้องตำหื้อมันแหลวครับ เดี๋ยวจะปรุงเครื่องเพิ่มครับ ปรุงเครื่องเลยนะครับ มันจะใส่ผงเทวดาครับ หรือว่าชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะครับ ตามด้วยเกลือครับ ตามปริมาณนะครับ แล้วตำกั๋นต่อครับ จะได้กลิ่นความหอมของแมงมันตี้เฮาคั่วไว้นะครับ ตำเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มมาก่อนครับ โอเค อร่อย เราจะตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ไฟดับ เรามากิ๋นกับผักนึ่งครับ เราเตรียมไว้ นี่ครับ อันนี้จะเป๋นผักปะก้านึ่งนะครับ ครับ ผักละบ้านเฮานะครับ นี่คือชะอม น้ำพริกก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวขอติดตามแค่นี้ก่อนนะครับ